อีหรือกาคืออะไร หนึ่ง คำชี้ประธานที่กระทำกริยาหรือเป้าในการอธิบายสภาพ สอง ใช้ระบุหัวเรื่องของประโยค ลองคิดตามนะคะในรูปคือใครคือเด็กใช่ไหมแล้วเด็กกำลังทำอะไรเด็กกำลังนอนอยู่เรากำลังพูดถึงเด็กที่กำลังนอนอยู่เด็กคือประธานที่กำลังทำกริยาคือนอนนั่นเอง
아기가 자요.
ดูรูปแล้วคิดตามนะคะในรูปคือไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วใครไปโรงเรียนละใช่แล้วนักเรียนไปโรงเรียนนักเรียนคือประธานที่กำลังทำกริยาคือไปโรงเรียนนั่นเอง
학생이 학교 갑니다.
นี่คือดอกไม้ใช่ไหมคะสวยไหมใช่แล้วดอกไม้สวยดอกไม้คือเป้าหมายในการอธิบายสภาพสภาพในที่นี้คือสวยนั่นเอง
꽃이 예쁩니다. 은, 는.
หนึ่ง คำชี้ประธานของประโยค สอง ใช้เปรียบเทียบสองอย่างขึ้นไป และเน้นย้ำการกระทำหรือสภาพการ ผู้หญิงในรูปชื่อซองเฮเคียวอาชีพนักแสดงงานอดิเรกอ่านหนังสือ
이 사람은 송혜교입니다. 직업은 영화배우입니다. 취미는 독서입니다.
ในรูปพี่ชายกำลังอ่านหนังสือน้องชายกำลังโทรศัพท์
형은 책을 읽어요. 동생은 전화해요.
ลองเปรียบเทียบการใช้งานของอี กาและอื่น หนึ่ง โดยทั่วไปสามารถใช้ชี้แสดงประธานของประโยคได้ทั้งสองอย่าง อี กาใช้เติมหลังประธานเท่านั้นไม่นำมาใช้ในประโยคเปรียบเทียบ อึน นึนใช้เติมได้ทั้งประธาน กรรม คำช่วยและใช้กับประโยคที่มีการเปรียบเทียบ
빵이 맛있다.
ขนมปังอร่อย
나는 빵은 먹는다.
ฉันกินขนมปัง
준호가 오늘 학교에 안 간다.
วันนี้จุนโฮไม่ไปโรงเรียน
준호는 오늘 학교는 안 간다.
วันนี้จุนโฮไม่ไปโรงเรียน
준호가 그 사실을 알고 수진이 그 사실을 모른다. 준호는 그 사실을 알고 수진은 그 사실을 모른다.
จูโน่ทราบข้อเท็จจริงนั้นซูจินไม่ทราบข้อเท็จจริงนั้น อี กา ใช้ชี้ประธานตอนพูดถึงหัวข้อใหม่ และใช้แสดงจุดโฟกัสที่ประธาน อึน นึง ใช้ชี้ประธานหลังมีการพูดถึงไปแล้ว และใช้โฟกัสเนื้อหาส่วนอธิบาย
옛날에 옛적에 한 호랑이가 살았습니다.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเสือตัวหนึ่งอาศัยอยู่
가, 이름이 무엇입니까? 나, 제 이름은 노이입니다.
กา ถามนาว่า ชื่ออะไรคะ นาตอบกาว่า ฉันชื่อหน่อยค่ะ
제가 태국 사람입니다.
ฉัน คือคนไทยค่ะ
저는 태국 사람입니다.
ฉันคือ คนไทย ค่ะ อี กา นำมาใช้กลางประโยคได้ อึน นึง ไม่นำมาใช้กลางประโยค
그 과자는 제가 먹던 것이다. 그 과자는 저는 먹던 것이다.
ขนมนั้นคือขนมที่ฉันกิน อี กา ไม่ค่อยใช้รวมกับคำชี้อื่น อึน นึง นำมาใช้รวมกับคำชี้อื่นได้เสรีกว่า
교실에서가 조용히 해야 해요. 교실에서는 조용히 해야 해요.
ในห้องเรียน ต้องเรียนอย่างเงียบเงียบ อี กา ไม่ใช้เติมคำช่วย คำเชื่อม อื่น ส่วน อึน นึง ใช้เติมคำช่วย คำเชื่อมอื่นได้
조금이 알겠습니다. 조금은 알겠습니다.
เข้าใจเล็กน้อยค่ะ